เมื่อวานนี้ 14 มีนาคมที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ ซึ่งก็มีทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย คุณภนิดาซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณแตงโมพร้อมด้วยทนายเดชากิติวิทยานั้น ได้มาเดินทางเพื่อรับฟังผลการชันสูตรร่างของคุณแตงโมค่ะ โดยหลังจากเข้ารับฟังผลชันสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางคุณแม่ของคุณแตงโมพร้อมทั้งทนายทั้งสองท่านก็ร่วมกันแถลงความคืบหน้า โดยเผยว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้นและเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ รู้สึกไม่คาใจแล้วเกี่ยวกับสภาพศพเพราะไม่พบร่องรอยถูกทำร้าย ส่วนข่าวลือที่บอกว่าเห็นว่าฟันหักนั้นจริงๆฟันคุณแตงโมยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยช้ำบาดแผลที่ขาไม่ได้ลึกถึงกระดูกแค่ถึงเส้นเอ็น แต่รู้สึกคาใจกับ 5 คนที่ร่วมเรือเดียวกัน และยังจะยืนยันเดินหน้าชันสูตรศพรอบ 2 เพื่อความโปร่งใส
คุณแม่ก็ยังเชื่อมั่นในตำรวจนะคะ
ส่วนทางกระติกที่ได้เดินทางไปเจอที่งานไว้อาลัยและขอโทษกับคุณแม่เนี่ยนะคะ คุณแม่บอกว่าให้อภัยไม่อยากเก็บมารกสมอง แต่ยังติดตรงที่กระติกโกหกคุณแม่โดยเฉพาะที่ตอนนั้นบอกแม่
เคลียร์มากๆเลยพักผ่อนไม่พอขอให้ท่านเดชาเป็นคนพูดได้ไหมคะสำหรับคุณแม่นะคะก็เป็น5คนที่อยู่ในเรือเนี่ยค่ะที่ท่านตำรวจจะต้องเรียกมาสอบอีกครั้งหนึ่ง
หนูว่ายน้ำไม่เป็น
นอกนั้นก็เรื่องของน้องโมเนี่ยคุณแม่ไม่คาใจแล้วก็ไปเป็นที่กระติกอีกเรื่องแหละเรื่องกระติก
ติดใจตรงไหนของกติกเหรอคะคุณแม่
ประเด็นไหนครับแม่
เรื่องการโกหกไงคะ
แล้วอย่างเมื่อวานได้คุยกับเขาไหมครับที่เขาเข้าไปสวัสดีคุณแม่
ได้คุย
คุณแม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับคุณ
แล้วเขาได้ถามไหมครับ
ไม่ถามคุณแม่ไม่ถามคุณ
กติกบ้างครับเมื่อวาน
แล้วณวันนี้คุณแม่ให้อภัยกติกไหมครับหรือว่า
แม่ไม่ ให้อภัยค่ะ แต่ไม่ถาม
แต่ยังติดใจอยู่
ยังคือก็เป็นเรื่องของตำรวจไงคะ
อ๋อ
เพราะว่าตำรวจก็ต้องเรียก5คนนี้มาสอบถามอีกเรื่อยๆล่ะ ไม่ใช่ครั้งเดียว
แต่คุณแม่
เรื่อยๆ
คือไม่คิดจะถามกับตัวแล้ว
ไม่แล้วค่ะก็ให้อภัยเขาไปเถอะคุณแม่ไม่อยากเก็บมารกสมองเนาะ
อืม
ขอโทษ ขอโทษค่ะเขาบอกว่าเขาก็ร้องไห้ทุกวันคิดถึงน้องโม แม่ไม่ได้อ่านโซเชียลเลยนะ
อโหสิกรรมไหม
อโหสิกรรมให้เพราะคุณแม่ไม่ได้อ่านแล้วก็ขอให้ คิดมองคุณแม่ในมุมใหม่ดีกว่า
ครับแยกออกเป็น3ส่วนนะฮะส่วนแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอนิติเวชตำรวจ นะทุกข้อสงสัยที่คุณแม่ถามเนี่ยหมอนิติเวชตำรวจเนี่ยก็ได้ตอบคำถามทุกคำถามก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่อะไรถูกตีหัวใช่ไหม นะแล้วก็ตา
ฟันเหรอ
ฟันหลอฟันหักนะ
อ่า
ครับนะ
ค่ะ
บาดแผลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ เราก็ได้ดูได้อะไรต่างๆแล้วก็ไม่พบว่ามีการฟันหัก ตามที่เป็นข่าวทางโซเชียลก็ไม่พบฟันก็ปกติ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายต่างๆเนี่ย ไม่มีนะครับทำการสืบสวนไปแล้วเนี่ยพยานน่าจะประมาณเกือบ100 ปากแล้ว95 ปากเนี่ย นะครับ กล้องวงจรปิดนี่ก็มากมายเยอะแยะมากมายนะจัดเป็นกลุ่มนะครับนะฮะ แล้วก็คลิปต่างๆทางโซเชียล น่าจะเป็นร้อยมาเกือบ200 คลิปอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาไปวิเคราะห์ไปอะไรหมดก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ ทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญ นะแล้วก็ทุกวันนี้ยังรอผลพอถอ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณอีก19 รายการนะครับที่จะมาประกอบสำนวนก็คือสรุปตอนนี้ง่ายๆตำรวจยังไม่มีการสรุปคดีนะครับว่า ข้อหาอะไรๆต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ข้อหาประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายแผลลึกไปถึงกระดูกใช่ไหมนะก็ดูภาพดูอะไรแล้วเป็นไง
ครับผม
ไม่เป็นความจริงนะ
มันเป็นเอ็นฮะ
ฮะ
มันเป็นเอ็น
เป็นเอ็นไม่เป็นความจริงที่ลึกไปถึงกระดูกไม่เป็นความจริงแล้วก็ตรวจแล้วก็ไม่มีเศษโลหะ
อ่า
ใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนการเน่าเปื่อยอะไรเป็นไปตามปกติ ไม่พบอะไรนะเขาเรียกอะไรรอยช้ำ
รอยช้ำ
นะตามที่เป็นข่าวนะไม่พบคุณแม่ได้ไปยื่นเรื่องกับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอันนั้นก็ดำเนินการต่อไปเพื่อความโปร่งใสโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ นิติเวชตำรวจก็ยินดีเพื่อความโปร่งใสก็ให้สงสารคุณแม่นะ ถ้ารักแตงโมจริงเนี่ยอย่าไปปล่อยข่าวอะไรที่เรา ไม่รู้ที่มาที่ไปแม้กระทั่งคลิปที่ว่า อะไรเหมือนดึงผมใช่ไหม
ที่เป็น
ก็ วันนี้ก็ชี้แจงแล้วว่าคลิปนั้นเป็นการถ่ายหลังจากแตงโมตกน้ำไปแล้วโดยผู้สื่อข่าว สำนักข่าวแห่งหนึ่ง นะผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของเฟกหมดเลยยังไม่มีกำหนด ยังไม่มีกำหนดในการปิดคดีนะครับยังไม่มีฮะ
ฌาปนกิจก็เลื่อนออกไป
ไม่มีกำหนด
เลือด ไม่มีกำหนดเราดูในเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราก็ รับทราบนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็ดูนะครับแล้วก็วิเคราะห์กับท่านอาจารย์เดชาอันนี้อาจารย์เดชาก็ได้เห็นทั้งสามท่านได้เห็นพร้อมๆกัน นะครับอันไหนจริงเราก็บอกว่าจริงอันไหนไม่จริงเราก็สอบถามกลับไปว่าเป็นจริงไหมหรือไม่จริงนะครับท่านก็ให้คำตอบมานะครับบางคำถามนั้นเราก็อาจจะต้องจี้สักนิดนึงแต่เขาก็มีคำตอบให้เราเหมือนกัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ